เรื่องดีๆเนี่ย หาไม่ค่อยเอา ชอบเอาแต่ข้อมูลเป็นข้อมูลขยะ เข้ามาหาตัวเองเห็นไหม เพราะว่า เป็นนิสัยของจิตเขาบอกชอบไหลลงต่ำนี่แหละเนี่ย จิตใจเนี่ยชอบไหลไปที่ต่ำ เรื่องดีๆไม่ค่อยเอาอะ ขอโอกาส ครูบาอาจารย์ คณะแม่ชีแล้วก็ กัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม เนาะ วันนี้ วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ เสาร์ทั้งวัน ลืมวันลืมเวลา เนาะ นี่ ลืมมันมั่งก็ดี ใครลืมลืมไวเท่าไหร่ก็ยิ่งดี จะไม่ได้ทุกข์ นะ อ่า สิบปี
เอาเรื่องไม่ดีมาคิดก็ยังพยาบาทอาฆาตกันอยู่ นั่นแหละเรียกว่ากรรมเรียกว่าสัญญาเนาะ เพราะฉะนั้น กรรมทั้งหลาย เกิดจากไหนล่ะเกิดจากมโนกรรม เนาะ มโนกรรมความคิดปรุงแต่ง ปุถุชน นี่ เรียกว่าคำว่าปุถุชนปุถุชน นะคือคนปกติทั่วไป จะเรียกว่าโลก นะ ย่อมไหลไปตามกระแส นะ แห่งอารมณ์ นะ อย่างความเพลิดเพลินไม่ใช่ความสุขหรอก นะ ความลืมลืมลืมตัว นะ ก็ออกไปเที่ยวท่องเที่ยวแต่ข้างนอก นะ อ่าเห็นไหม ตาก็มองไปข้างนอกหูก็ฟังเสียงข้างนอกเห็นไหม มันก็เลยลืมตัว พอลืมตัวความรู้สึกตัวก็ไม่มี นี่ พอความรู้สึกตัวไม่มีมันก็เลยสร้างตัวขึ้นมา นี่เรียกว่า เป็นตัวเป็นตนขึ้นมา ฮะ เพราะฉะนั้น ฮะ ความรู้สึกตัวหรือเรียกว่าสติสัมปชัญญะนี่แหละ นะ มันจะทำลายตัวในตัวของมันเอง เมื่อรู้สึกตัว ความเป็นตัวก็จะจางหายไปในทันทีเห็นไหม อ่า มันก็จะเห็นแต่สภาวะที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เห็นไหม หลวงตาถึงบอกรู้สึกตัวคือผู้ไม่มีตัว ฮะ ถ้าผู้หลงตัว ลืมตัวจะเป็นผู้ที่สร้างตัวขึ้นมา เห็นไหม เขาเรียกว่าสมุทัยหรือส่งจิตออกนอกนั่นเอง ส่งไปแต่ข้างนอกดูแต่ข้างนอก โดยที่ไม่ดูเหตุที่เกิดของ มโนกรรมนั่นเอง นะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ในจักรวาลนี้ ล้วนอยู่ในใจหรือเรียกว่ามโนกรรมสร้างขึ้นมานั่นเอง นะ ในภาษาธรรมเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท นะ โอ้โหมีดนตรีประกอบ เนาะ ฮะฮะ เออ เห็น อ่า เพราะฉะนั้น นะ นักปฏิบัติธรรมจุดสำคัญคือสติ อ่าสติเตสังนิวารณังสติจักกัสมิงชากโรเห็นไหมสติเป็นเครื่องกั้นกระแส อ่าเห็นไหม อ่ากระแสโลกกระแสแห่งอารมณ์กระแสแห่งความเพลิดเพลิน นั่นแหละคือสติ ความรู้สึกตัว อ่า อ่าสมัยนี้ไม่ค่อยรู้สึกตัว เพราะมันลืมตัวก็เลยหลงตัว ก็เลยไปแก้ไขแต่คนอื่นไปจับผิดกับคนอื่นไม่ค่อยจับผิดตัวเองไม่ค่อยได้แก้ไขตัวเองเลย ชอบไปแก้ไข อ่า ฮะ หรือเขาเรียกว่าโบราณพูด คนดีชอบแก้ไขคนจันไรชอบแก้ตัว หรือพวกเราชอบเรียกว่าแถนั่นแหละ ฮะ ถ้าแถภาษาอีสานเนี่ยเรียกว่าโกน นะ ฮะ โกนแถแถหัวสิโกนหัวเห็นไหม อืม เห็นไหม ทุกวันนี้ นะไม่ว่าจะจบด็อกเตอร์ ฮะ หรือป สี่ อ่าถ้ามีอคติเรื่องโมโหขึ้นมามันก็โง่พอๆกันแหละ ฮะ จำไว้ การศึกษา อ่า ทางโลก ไม่ใช่ว่า จะทำให้เป็นคนดีนะ ความดีไม่ได้หมายถึงว่าการศึกษาสูงๆเข้าใจไหม มากูก็เห็นแบบพวกกับศึกษาสูงๆอะไร อ่ะ ทำลายคนอื่นทำลายบ้านเมืองอยู่ จริงไหม อ่าการศึกษาสูงๆคนดีก็มีคนไม่ดีก็มีเพราะมันอยู่ที่คน นะ เหมือนคนมีเงินคนรวยอย่างเงี้ยคนดีก็มีคนไม่ดีก็มีไม่ได้เกี่ยวกับคำว่ารวยหรือจนเลยคำว่าดี นะ ดีดีตรงไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นเรียกว่าดีเลิศ นะ เพราะฉะนั้นความดี ในพื้นฐานต้องประกอบด้วยหิริโอตปะคือศีล อ่ะ และกตัญญูกตเวทีเนี่ย เนี่ยเป็นพื้นฐาน นะ อ่ะ มีคนโง่บางคนบอกว่าพระอรหันต์เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องมีความกตัญญูเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือคนโง่ พระสารีบุตร แม้แต่นอนถ้ามี รู้สึกว่าพระอาจารย์อยู่ทิศไหนท่านก็จะหันศีรษะไปทิศนั้น เห็นไหมเพราะแสดงความกตัญญู อ่ะ เห็นไหม พระสารีบุตรเนี่ย อ่ะ เพราะท่านได้ฟังธรรมจากพระอาจารย์ ท่านก็แสดงความกตัญญูนะเห็นไหม อ่า เพราะฉะนั้น อ่า อย่าแถ นะ คนจริงๆคนจริงคนที่ต้องรับผิดชอบของคนอื่น ต้องยอมรับความผิดพลาด เห็นไหมผิดพลาดแล้วแก้ไขเขาเรียกเป็นบัณฑิต นะ เห็นไหม ต้องรับผิดชอบอย่างเงี้ยนี่เขาเรียกคนที่มีวุฒิภาวะ อ่าเห็นไหม แต่คนส่วนมาก จะหลงตัวเองว่าเป็นบัณฑิตนี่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 ที่น่าเกลียดที่สุดก็คือคนพาลหลงตัวเองว่าเป็นบัณฑิตนี่แหละ นะ ไม่มีสิ่งไหน น่าเกลียดเท่า ที่แสดงตัวว่า เป็นคนน่ารักนอบน้อม เพื่ออยากให้คนอื่นตบตาคนอื่นว่าตัวเองเป็นคนน่ารักคนดีนะ นี่นี่ นะหลวงตาเคยพูดหลายครั้งว่าการยกยอที่ไม่เป็นความจริงคือคำด่าที่แสบที่สุด นะ แต่คนก็ชอบเหลือเกิน นะ จำไว้ ยาดี รักษาโรคได้ต้องมีรสขมรสฝาด รสหวานหวานเนี่ย นี่นี่นี่มันเป็นยาพิษก็ได้ เนาะ อ่า เพราะฉะนั้นธรรมะ อ่า มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัยขึ้นอยู่กับการศึกษา ขึ้นอยู่กับชาติตระกูลชาติกำเนิดขึ้นอยู่ที่จิตใจขึ้นอยู่กับการประพฤติปฏิบัติตนนั่นเอง อ่า เหมือนท่านบอกว่า ดีชั่วขึ้นอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำขึ้นอยู่กับทำตัว นะ เพราะฉะนั้น อ่า อยากเป็นคนดีอยากพบคนดี ก็สร้างตัวเองนั่นแหละเป็นคนดีนะอย่าไปสร้างข้างนอกเลยเนาะ คนอื่นไม่ดีเราจะเดินหนีได้นะ ถ้าตัวเองไม่ดีล่ะมันจะไปหลบอยู่ตรงไหนเนาะ เพราะฉะนั้น อ่า สิ่งที่ชาวพุทธพุทธบริษัททั้งหลายเนาะ ควรตระหนัก ควรมีสติเนาะ มากกว่านี้ ที่จะไป ทำลายคนอื่นทำลายคนอื่นแล้วคือทำลายตน ผู้ที่อิจฉา ตาร้อนโรคอิจฉาโรคตาร้อนเนี่ย นะ มีสิ่งเดียวมียาชนิดเดียวคือธรรมโอสถ นะ เท่านั้นที่จะรักษาโรคพวกนี้ คือศีลสมาธิปัญญา นะ จำไว้ ผู้ที่อิจฉาพยาบาท อาฆาตบุคคลอื่น คือเป็นคนที่โง่ เหมือนคนกินยาพิษ ตัวเองกินยาพิษแล้วอยากให้คนอื่นตายนี่ ฮะ ฮะนี่นี่เนี่ยความพยาบาทอาฆาต ฮะเห็นไหมจองเวรจองกรรมเพราะฉะนั้น เราเนี่ย นะ ต้องมองดูหัวใจตัวเอง นะ การอภัยการให้ทานที่ดีที่สุดคือ อภัยทาน เนาะ อภัยให้ตัวเองนะ แผ่เมตตาให้ตัวเองเยอะๆนะ อ่าแผ่แผ่เมตตาเจริญพรหมวิหารสี่ นะในจิตในใจนะ อ่า เพราะฉะนั้นอ่าอย่าพึงเลยอย่าไปเที่ยวแก้ไขแก้ที่ใจตัวเองเนาะอืม นะ ส่วนทางโลกเขาก็แก้ไขกันไปในตัวของมันแหละอ่ะ อ่าด่าคนอื่นก็ด่าตัวเองก็คือคนอื่นก็ต้องด่าตอบ เนาะจริงไหม อืม เนี่ยเห็นไหมภรรยาเคยพูดกับสามีว่าใครดีกับเราเราก็ดีตอบ เห็นไหม อ่า เนี่ย เราอยู่ด้วยกันด้วยความดีมีน้ำใจ เนาะ นี่จึงเรียกว่าพุทธบริษัท นะ อ่า ความดีความเมตตานะความเกื้อกูลเนาะความเกื้อกูลเป็นกัลยาณมิตรเกื้อกูลอุดหนุน นะ เห็นไหมส่งเสริมเกื้อหนุนเนาะเพราะฉะนั้น เรา เป็นนักปฏิบัติเป็นนักบวชหรือเป็นพุทธบริษัท เราต้องมีจิตใจที่เกื้อกูลเกื้อหนุนนะ ให้อยู่ตามความเป็นสมนุษย์เป็นมนุษย์ด้วยสมบูรณ์แบบ อ่ะ อ่าเนี่ย กูพูดผิดนิดเดียวมันก็หัวเราะกูแล้ว ฮะ อ่า จริงไหม คือธรรมดากูเป็นคนลาวเนาะ คนอีสาน ฮะมันจะออกเสียงในฟิล์มอยู่เรื่อย ฮะ อ่า พยายามจะพูดไทยให้แข็งแรงอยู่นะเนี่ย ฮะ นะ อืมภาษาอังกฤษกูก็ได้ นะได้เป็นบางคำนิดนิดอาแซ่ ฮะ อ่าอดอ รู้จักอดอไหม อาแช่ก็เหมือนเก้าอี้ไม่ใช่นะ เออ ฮะแอนแอน แอนแอนมด กูพยายามจะไปอ่านอะไร นะ นะ หลวงตาก็พูด ตอนที่พระพิจารณาอาหารไม่ใช่พิจารณาอาหารอยู่นะ พิจารณาก็อย่าพิจารณามากเลยนะ <laughs> คิดถึงคนที่อยู่ข้างหลังที่จะพิจารณาต่อจากเราด้วย
ที่เพิ่นมาจากประเทศลาว เพิ่นถวายห้าหมื่นค่ารถ ให้ให้หนูแล้วมื้อคืน
ชื่อใครนะ
หนูบ่รู้ชื่อ
มีญาติธรรมเนาะ มาจากสปป.ลาวเนาะเกิดศรัทธา เมื่อคืนก็ถวายปัจจัยหลวงตาสามหมื่นเนาะ แล้วก็ ถวายค่าอาหารพรุ่งนี้ ถวายปัจจัยค่าอาหารพรุ่งนี้ห้าหมื่นบาทขอสาธุการด้วยธรรมสาธุ แล้วก็ ขอสาธุการกับบริษัทเชอร่า ห้าห่วงเนาะที่ถวายปัจจัยหลวงตามาสองล้านห้า แสนบาท เพื่อจะซื้อรถ ambulance เมื่อวานนี้ ก็ซื้อแล้วนะได้รถแล้วเนาะ เพียงแต่ไป แต่งใช้อุปกรณ์ห้องปลอดเชื้อในรถอะไรอุปกรณ์ที่ช่วยชีวิตคน ก็ประมาณสามอาทิตย์นะเพราะมันต้องใช้ รายละเอียดมากนะ เมื่อวานก็จ่ายเงินมัดจำค่ารถไปแล้ว รวมๆก็ประมาณ แสน แปด
ล้าน
ล้านแปดแสนบาทก่อนเป็นเงินมัดจำค่ารถกับค่าอุปกรณ์เนาะอ่าซึ่งเหลือค้างอยู่ สามสามแสนเนาะ นะ ก็ขออนุโมทนากับบริษัทเชอร่า อ่า อนุโมทนากับบริษัท น้ำมันพืชเกสรนะ อ่าอนุโมทนากับบริษัทโกกิเนาะ อ่า อ่าบริษัทพนสินพนสินกรุ๊ปเนาะ อ่า แล้วก็ อ่า
แหลมทอง
แหลมทองแหลมทองนะ แล้วก็เหรียญไทยแล้วก็ อ่า อ่าคุณไอซ์เสียไอซ์เนาะที่อ่าเป็นธุระจัด เสียไอซ์เนี่ยไอซ์เนี่ยเป็นใครไม่รู้แต่รู้แต่ว่าเป็นลูกอีแป๊วนะ อืมอืมเสียไอซ์เนาะนะอ่าเป็นคนจัดการเรื่องรถเรื่องอะไรเป็นคนอ่าเป็นธุระเรื่องทำรถ ambulance ให้เนาะ ambulance นะอ่าพูดเป็นภาษาอังกฤษ ambulance นะอ่าฮะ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 ก็ฮะ ก็ขอสาธุการ ที่จะได้ใช้ประโยชน์มีประโยชน์มหาศาลนะเห็นไหมการ เยียวยาช่วยชีวิตเป็นเบื้องต้น ของ กู้ภัย หลวงตาสินทรัพย์เนาะ เป็นมูลนิธิเนาะ อ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตรินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตัง ตุมหังคิปปเมวะชมิชันตุ สัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปรณโสยะธามณีโชติระโสยะธา ลัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภววันตรายโย สุขีดีคายุโกภวะอภิวานนาสี ริตตนิจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง บะลังสาธุ ฮะฮะ